หวานกันจริงเลยนะ
เฮ้ย นี่พวกแกเข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็แกเปิดประตูกว้างขนาดนี้ใครก็เข้าได้นี่
เฮ้ย ไปค้นหาให้ทั่วสิ
ได้เสีย
ได้ครับเสีย
แกจะทำอะไรกัน แกจะทำอะไร
ไม่ต้องพูดมาก
นี่ก็มากับเมียเหรอ
เฮ้ยอย่าทะลึ่ง
เฮ้ยอะไรอะ
สงสัยข้อมูลจะอยู่ในคอมเสีย
ดูดมันออกมาสิ
ไม่มีหลอด
เฮ้ยนี่ข้อมูลนะเว้ยไม่ใช่ม้าแฟลชไดรฟ์อะ
แฟลชไดรฟ์ไม่มีเสีย
ถ้าแฟลชไดรฟ์ไม่มีแล้วก็ เอาไปทั้งอย่างนี้แหละ
เฮ้ยเสียทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ทำไมวะ
ผิดกฎหมายนี่ข้อหาลักทรัพย์แล้วเนี่ยถ้าเป็นบ้านผมเขาจะตัดขานี่สองมือเนี่ยขามือคุณน่ะตัดสองข้างเลยอ่ะ
ตัดมือสองข้างทิ้งเลยเหรอ
ทีเดียวเลย
กฎหมายมันโหดมาก ไม่ต้องออกไปไว้เนี่ย เฮ้ย นางนี่มันแต่งตัวดีท่าทางจะเป็นพี่สาวมันว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
หน้าตาไม่เบาเว้ย
เฮ้ยนี่อย่าจับเมียนะ
เฮ้ยเซ็กซี่เหมือนกัน
เสียอย่าไปมองตามัน
ทำไมวะ
เดี๋ยวก็ใจอ่อนหรอก
เฮ้ยก็เสียถูกใจมันนี่หว่า
อย่าเสีย
ในตาคุณเหมือนมะนาวหน้าขาวมันดังแป้งจีเส้นผมแล้วมันดังเส้นหมี่หัวไหล่ทองดีมันขนมปังปอนแต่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 
สุดยอดเสีย
เฮ้ย
มือหนักมากเลยอ่ะ
เฮ้ย เอาตัวมันไป
อย่าทำเขา
ออก
ทำเขาหนักๆเลย
เอาตัวมันไป
ออกไป
เฮ้ยอย่าเอาเมียฉันไปเอาฉันไปด้วย
ไอ้ปุ๊กมึงอยู่ที่นี่ไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวไปแย่งอากาศกูหายใจ
โอ้โห